วันนี้มาชมมวยไทยมันๆในรุ่นน้ำหนัก 80 กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือไซมอนโปรเจกต์ไฟครับอายุ 32 ปีสูง 185 เซนติเมตรมาจากประเทศอิตาลี ส่วนคู่ชกของเขามุมน้ำเงิน แสงอาทิตย์สิทธิ์ครูแดงอายุ 33 ปีสูง 172 เซนติเมตรมาจากจังหวัดตรังประเทศไทยนะครับ วันนี้ไทยกับอิตาลีเจอกันนะครับ กับการก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ ไซมอนนี่ก็ มาชกในเมืองไทยไม่กี่ไฟต์เองนะครับก็ยังไม่ค่อยเห็นฝีมือกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนแสงอาทิตย์ก็ชกอยู่แถว ภาคใต้นี่มาประมาณ40 กว่าครั้งแล้วนะครับ จากจังหวัดตรังนะครับ แสงอาทิตย์สิทธิ์ครูแดง อายุห่างกันปีเดียวนะครับ ไซมอน 32 แสงอาทิตย์ 33 นะครับ อายุห่างกัน 1 ปีน้ำหนัก 80 กิโลกรัมเท่ากันเลยนะครับ ก็กำลัง ไหว้ครูกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ วันนี้พาครอบครัวมาด้วยเลยนะครับ ไซมอนโปรเจกต์ไฟครับ มาซ้อมอยู่ที่โปรเจกต์ไฟครับนะครับ จากประเทศอิตาลีนะครับ ดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ เตะก่อนเลยไซมอน แสงอาทิตย์ก็เตะขึ้นแต่เฉียวไปเฉียวหน้าไป ยิงยักยับเข้าหน้าไซมอนเตะพร้อมในอีก แสงอาทิตย์รอสวนไซมอนเตะแล้วมัดโอ้เสียหลักลงไปไม่มีซ้ำ ไม่ซ้ำนะครับมีน้ำใจนักกีฬา ไซมอนจะดูได้ลอยกว่าสูงกว่าอย่างนั้นเอาหมัดแรกกันเลยหมัดแรกกันเลยเอา ต่างคนต่างโดนกอดมาเวียงมา เสียหลักเข่าอ่อนเลยนะครับแสงอาทิตย์ พยายามจะใช้หมัดนะครับแสงอาทิตย์เตะสวน ไซมอนยังเล็งเป้าอยู่ที่ปลายคางอยู่นะครับ เอาเต้น footwork ออกซ้ายออกขวาไปไซมอน ทีบ เอา แสงอาทิตย์ก็เตะอยู่เตะสกัดไว้ ยับ ไซมอนเนี่ยเข้าเร็วออกเร็วอยู่นะครับแต่เล็งหมัดอยู่ที่ปลายคางจ้องอยู่ปลายคางเอายับเข้าหน้า แสงอาทิตย์แสงเตะสวนอุ้มมาขึ้นหมัดมาเลยโอ้เบี่ยงล้มลงไปด้วยกันเลย หมัดมาเป็นชุดเลยนะครับไซมอนเนี่ย ถีบไว้ ไซมอนยังเล็งอยู่รัวหมัดมาข้างหน้า แสงอาทิตย์เตะสวน อู้หมัดแล้วกันเลย เอากดคอมา หาจังหวะแทงเขากันอยู่ออกกรรมการแยกก่อนแยกก่อน กรรมการเรียกมาเอาลุยกันไหมทีบเลยไซมอนแสงอาทิตย์เตะ ดักเตะได้ดีอยู่นะครับแสงอาทิตย์ เอาทีบ แสงอาทิตย์ก็เตะสวน ยังยึกใส่กันอยู่ยังยึกใส่กันนะเตะเลยไซมอนแล้วแสงอาทิตย์เข่าสวน หมัดจะวืดไป ไม่ตามนะครับ ยังเป็นฝ่าย ถอยอยู่นะครับอ่อนแดกเตะกัน ไซมอนก็พยายามจะเล็งหมัดใส่ไปขาโอ้เตะก้านคอเลยหมัดข้างหน้าโอ้ตอนนี้แสงอาทิตย์ได้จังหวะเลยเตะอีกครั้งโอ้แต่ดอกนี้โดนเชือกเต็มๆเลยนะครับ เตะก้านคอเลยเริ่มสะดุดไปเหมือนกันนะครับไซมอน แสงอาทิตย์เตะพับนอกแหลกเตะกันอยู่ไซมอนก็เตะแล้วก็มัด เอาขึ้นเป็นช่วงโอ้ไซมอน เสียหลักล้มลงไปเลยนะครับ ทำการเตือนก่อนอย่าซ้ำนะครับ มัดเตะไซมอนก็พยายามจะ รวมหมัดเข้าไปแสงอาทิตย์พยายามมาเตะไว้อยู่นะครับ เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ ดูเหมือนแสงอาทิตย์พยายามจะใช้จังหวะเตะสกัดไว้ ไซมอนก็พยายามจะเล็งจะหาจังหวะเข้ามารวมหมัดใส่ปลายคางอยู่นะครับ มาต่อกันยกที่สองกรรมการเช็คนวมเช็คนายก่อน พร้อมแล้วลุยเลย ยกที่สอง เตะพับน้อยพับในแล้วเตะหมายกันคอไซมอนก็รวมหมัดเป็นชุดแล้วเตะตามอีกครั้งนึงโอ้เสียหลักล้มลงไปเลยไซมอน มาลุยกันใหม่ลุยกันใหม่เตะเลยโอ้โดนหมัดเสียหลักลงไปแสงอาทิตย์กรรมการไม่ว่าอะไร แสงอาทิตย์จะใช้หมัดไซมอนก็ถอยก่อน ไซมอนเตะพับนอกเตะอีกครั้งนึงเอาแสงอาทิตย์หมัดสวนมาเอาไซมอนก็หมัดสวนอยู่นะครับ เตะเลยแสงอาทิตย์เล่นพับนอกอยู่ เนี่ยจะใช้หมัดจะก็เล็งปลายคือคางขึ้นเหมือนกันนะครับหมัดข้างหน้าโอ้โดนหมัดสวนไปโอ้เมาเลยนะครับดอกนี้โอ้แสงอาทิตย์โดนหมัดเต็มๆไปคางเอาลุกขึ้นมาเอาเซอยู่เซอยู่คานสี่ขาเลยเอาคานอยู่เอาเซ ไปเซมาอยู่ โอ้โดนหมัด เต็มๆปลายคางเลยครับ จังหวะเผลอด้วยนะครับไม่ได้ตั้งการ์ดป้องกันเลย เอาลุยไปแสงอาทิตย์มาข้างหน้าโอ้แต่ตัวเองเสียหลักล้มลงไปนะครับ ลุกขึ้นมาใหม่ แสงอาทิตย์หมัดบืดโดนหมัดสวนหมัดสวนเตะไซมอนรัวแล้วตอนนี้ไซมอนหมัดข้างหน้าหมัดข้างหน้าหมัดทุ่งข้างหน้าโอ้ ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเอานอนกองก้นออกงอกอยู่นะครับกรรมการนับอยู่ นับครั้งที่สองแล้วครั้งที่สองแล้วลุกขึ้นมาเอาเซเซอยู่ยังเซอยู่ กรรมการบอกว่ายุติการชกไปเลยนะครับโอ้ลุกขึ้นมาแล้วเซไม่พร้อมที่จะชกเลยนะครับ กรรมการก็ยุติการชกไป โอ้ทีมงานก็มาดีใจด้วยเลยนะครับไซมอน ผู้เจ็ดไปครับนะครับ ดูคำว่าโดนยังไง เสียหลักนะดอกนี่ลุกขึ้นมาเนี่ยเผลอนะครับโดนหมัดข้างหน้าเลยไม่ระวังนะครับโอ้ปุ๊บลงไปเลยแสงอาทิตย์ ตอนนี้ไซมอนก็หมัดทุบข้างหน้าข้างหน้าหวังปิดเกมเลยครับหมัดทุบข้างหน้าหมัดข้างหน้าโอ้ แสงอาทิตย์ล้มลงไปนะครับลุกขึ้นมาแต่ยังเซอยู่กรรมการก็ยุติการชกเลยนะครับ ก็มาชูมือให้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าไซมอนโพเจ็ตไฟครับจากประเทศอิตาลีชนะน็อกไปในยกที่2นะครับก็ยินดีกับ ไซมอนเป็นกำลังใจให้แสงอาทิตย์ด้วยนะครับโอ้ก็ มีทีมงานจากอิตาลีมาแสดงความยินดีด้วยนะครับ พร้อมกับ ถือป้าย อิตาลีนะครับ ทีมงานและก็ครอบครัวนะครับมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ